All the hands of time won't stop for me, and I've asked 1,000 hundred times, and my mouth won't do what my mind is ordering. Well, you said that I'm still quite young, then why am I feeling old? And the days are passing by with hurry and sight.
สวัสดีครับ ครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ เราจะมาเรียนรู้กับวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์ก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เรามองอะไร เราต้องมองให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ วิทยาศาสตร์โอ้เป็นไรครับ <laughs> อาจจะ <laughs> เต้นเล็กน้อยครับ ก็วิทยาศาสตร์ มันเป็นอะไรที่พัฒนาอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ เป็นการทดลอง หรือจะเป็นเทคโนโลยีที่มาจากการคิดค้นจากนักวิทยาศาสตร์ ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะครับที่ให้ความรู้กับเรามากมายครับสำหรับกลุ่มผมนะครับ ก็จะมาทดลองเรื่องการทำสบู่สมุนไพร การทำสบู่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ สบู่เนี่ยมันยากนะครับ แล้วแต่เราจะนำวัสดุไหนมาใช้นะครับ อาจจะเป็นดิน เหล็กผ้าอ้อมอะไรประมาณนั้น แต่ของเราใช้สมุนไพรนะครับ เราไปดูดีกว่าว่าเราจะทำยังไง ไปกันครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของเรากลุ่ม6นะคะ ก็จะมาสาธิตวิธีการทำสบู่เหลวค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงมือทำกัน เราก็ต้องมารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ หัวเชื้อสบู่เหลวนะคะ อย่างที่สองนะคะคือน้ำหอมค่ะ น้ำหอมนี้คือจะใส่ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะบางคนถ้าใส่แล้วอาจจะระคายเคืองเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือน้ำหมักมะขามป้อมนะคะ ช่วยขับเซลล์ผิวให้มันขาวเนียนผุดพอง แต่อย่างต่อไปนะคะคือผงขมิ้นค่ะ อันนี้ช่วยทำให้ผิวขาวไม่แห้งกร้านนะคะ ต่อไปนะคะน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งก็ช่วยทำให้ผิวขาวเหมือนกันค่ะ ช่วยบำรุงผิวทำให้เซลล์ผิวชุ่มชื่นมีน้ำมีนวลนะคะ
และอย่างต่อไปนะคะก็คือผ้าขาวบางค่ะ เราเอาไว้ทำกรองน้ำสบู่นั่นเองนะคะ และอย่างต่อไปก็คือไม้พายค่ะ ไม้พายนี้เราใช้กวนนะคะ ต่อไปก็คือกะละมังนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือขวดเอาไว้ใส่น้ำสบู่ที่เสร็จแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราไปเรียนรู้วิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมา ทำครับ สบู่เหลวครับ ซึ่งมีส่วนประกอบครับที่จะต้องทำนะครับผมคือน้ำหมักครับ150 ซีซีครับเทลงไปในถ้วยครับ ต่อไปครับผงขมิ้นชันนะครับ ช่วยลดผดผื่นคันนะครับ1ช้อนโต๊ะครับผมเทลงไปในน้ำหมักนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ คนให้เข้ากันครับ พยายามคนครับเวลาคนครับพยายามคนให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม เพื่อว่า น้ำหมัก กับผงขมิ้นชันครับจะได้เข้ากันอย่างดีครับผม
ต่อไปนะคะเราก็จะเทเนื้อสบู่นะคะ ลงไปในกะละมังที่เราเตรียมไว้ค่ะ
ซึ่งเนื้อสบู่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำที่เราได้ คนเมื่อกี้ นะคะกรองใส่กับเนื้อสบู่ค่ะ
เทลงไปเลยนะครับ ต้องใช้ผ้าขาวว่าครับ จะทำให้ ผงขมิ้นครับไม่ลงไปสู่เนื้อของสบู่เหลวนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะผสมครับ น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งมาจากป่าครับน้ำผึ้งอย่างดีครับ ช่วยให้ทำให้ผิวครับชุ่มชื้นครับผม สำหรับน้ำผึ้งครับประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอนะครับผม มากกว่านี้ไม่ดีครับเปลืองครับ
ค่ะต่อไปก็ใส่น้ำหอมนะคะตามปริมาณที่ต้องการ
เมื่อเทส่วนผสมทุกอย่างครับเสร็จแล้วครับผมก็ถึงวิธีการผสมครับ เราจะผสมครับเราจะคนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพื่อให้เนื้อสบู่ครับกับน้ำหมักนะครับ เข้ากันครับผม
หลังจากที่เราได้กวนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะมา บรรจุใส่ขวดค่ะ ค่ะนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทดลองทำสบู่สมุนไพรของกลุ่มพวกเรา สีของมันอาจจะดูไม่น่าใช้นะครับผม แต่มันใช้ได้จริงๆนะ และเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าหลังจากที่พวกเราได้ทดลองทำกันแล้วเนี่ย มันมีหลายๆคนมาติดต่อขอสบู่ของพวกเราไปทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสบู่ของเราเนี่ยมันจะมีสรรพคุณดีแค่ไหน และผู้ที่เขาเอาไปใช้เนี่ย เขาจะชื่นชอบในสบู่ของเรามากแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม
เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้ขุ่นมัวสุขกายสบายใจ อาบน้ำสู่สา ล้างหน้าล้างตาฟ อกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อใคร ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้คุณมัวสุขกายสบายใจ
ครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะว่า คนที่ใช้สบู่ของเราเนี่ยต่างคนต่างอารมณ์ต่างความรู้สึก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ผมขอสรุปสั้นๆไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือสาเหตุที่เรา เลือก ที่จะนำสบู่มาทดลองใช้เนี่ยก็เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของสบู่ของมัน เพราะว่าสบู่เป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่ทุกวัน พวกเราก็เลยมาคิดว่า ในเมื่อเราใช้ทุกวันแล้วอ่ะมันก็ต้องซื้อบ่อยมันก็ต้องเปลืองเงินแล้วเราจะทำยังไงดีที่จะ ลงทุนครั้งเดียวแต่ใช้ได้ระยะยาวอย่างเงี้ยพวกเราก็เลย ลองคิดกันว่าจะลองใช้สมุนไพรดูแล้วพวกเราก็ได้ไปหาข้อมูล หาสรรพคุณของมันว่าสมุนไพรต่างๆเหล่านี้มันมีสรรพคุณอะไรบ้างต่อ ผิวของเราแล้วเราก็ได้เลือก เอามาทดลองทำเราทดลองกันหลายครั้งนะครับผมลองผิดลองถูกครับแต่ส่วนมากไม่เคยถูกครับผมผิดอย่างเดียวเลย แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะในคลิปที่เราเอามาทำให้ดูก็คือเราใช้ขมิ้นแล้วก็น้ำผึ้งนะฮะในการ เอามาทำสบู่ในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบขมิ้นเพื่อนๆก็ใส่ขมิ้นเยอะลงไปหน่อย อาบน้ำมาก็เหลืองทั้งตัวฮะ หรือถ้าชอบหวานๆก็เอาน้ำผึ้งเข้าไป อาบน้ำมายังเหนียวเหมือนเดิมครับผม หรือว่าเพื่อนๆชอบสมุนไพรอย่างอื่นก็ลองเลือกดูลองหาสรรพคุณดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะ ออกมาในลักษณะไหนครับผม ถ้าใคร สนใจนะฮะหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลในการ ทำสบู่สมุนไพรของเราเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมติดต่อได้นะฮะ ส่วนวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผมเพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาเยอะครับมีคนสั่งทำสบู่ ไปอาบน้ำให้หมาครับผม นะ อย่าลืมนะครับใครสนใจติดต่อพวกเราได้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ในห้องเรียนนะครับผม ขอบคุณครับ
อาบน้ำสู่ซา ล้างหน้าล้างตาฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อใคร ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว
오빤 강남스타일. 강남스타일.
วิทยาศาสตร์ก็เหมือนการเดินทางที่อยู่กับเราทุกๆวันทุกๆเวลา ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีวันจบ
뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만
วิทยาศาสตร์ในความคิดของฉันเองนะคะ ก็คิดอะไรไม่ออกแล้วเหมือนกันค่ะ รู้แต่แค่ว่าวิทยาศาสตร์ก็คือชีวิตประจำวันของเราที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับมันไปจนตลอดชีวิต จนแก่จนเฒ่าจนตายจบค่ะ
그래 너, 그래 바로 너, 아름다워 사랑스러워
วิทยาศาสตร์คืออะไรหรอ คืออะไรวะ ก็สงสัยจะเป็นวิชาที่ทำให้เราต้องมานั่งเรียนอยู่ทุกวันเนี้ย ต้องมาทำให้เราต้องตกกันทุกวันนี้ไง จบค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
ครับผม หากจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ครับผม ก็ต้องขอบคุณครับนักวิทยาศาสตร์ครับรุ่นเก่าๆครับ ที่ทำให้โลกของเราครับ มีได้จนถึงทุกวันนี้ครับ มีสิ่งต่างๆครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับหลอดไฟ หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ครับผม ขอบคุณครับ
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출
วิทยาศาสตร์นะครับ มันก็อยู่รอบตัวเราแหละครับ มันก็มีทั้งสนุกและตื่นเต้น มันก็มีสำนี้แหละ
쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름
วิทยาศาสตร์สำหรับผมนั่นแหละครับ ผมให้คำนิยามของคำว่าของวิทยาศาสตร์ด้วยคำว่าความรัก ถ้าเรารู้เฉพาะทฤษฎีของมันแล้วอะแต่เราไม่เคยทดลองที่จะรักใครจริงๆซะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าผลของมันมันจะเป็นยังไง จริงปะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남.